ครับ รายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับอาจารย์โภคินพลกุลนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภาในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับรวมทั้งเรื่องของมรดกที่มีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ซึ่งวันนี้จะเป็นโอกาสครบรอบ เจ็ด ปีของการทำรัฐประหารที่ผ่านมาอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะอาจารย์นะ
ครับ
อาจารย์คิดว่าสิ่งที่เป็นมรดกที่ตกทอดจากการทำรัฐประหารและเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลเพื่อไทยจะต้องแก้ไขเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นกติกาเป็นธรรมมากขึ้นคืออะไรยังไงบ้างอาจารย์
ก็ที่สำคัญนี่คือตัวรัฐธรรมนูญเองนะครับอันที่สองก็คือบุคคลที่ได้รับ อะไรอำนาจหน้าที่หรือเข้ามาอยู่ในองค์กรต่างๆที่รัฐธรรมนูญนี้ได้กำหนดไว้เนี่ยนะครับตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ยเอาสั้นๆก่อนนะเราจะเห็นว่า
ครับ อืม
มีมาตราหกสิบแปดกับมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งก็มีการเสนอขอแก้ไขไป
ครับ
ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้ามีการยุบพรรคการเมืองแล้ว กรรมการบริหารพรรค
อืม
ก็จะต้องถูกลงโทษตัดสิทธิ์
ครับ
ตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไปห้าปี
อืม
ซึ่งอันนี้เดิมในรัฐธรรมนูญทุกฉบับไม่เคยปรากฏ
ครับ
แต่เมื่อยึดอำนาจคณะรัฐประหารก็ไปเขียนในประกาศของคณะยึดอำนาจ แล้วก็ต่อมาก็มาใส่ในรัฐธรรมนูญอย่างผมเนี่ยก็โดนที่เราเรียกว่าบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
ก็คือถูกลงโทษโดย ไม่มีการแจ้งข้อหาไม่มีโอกาสชี้แจงแต่ถูกลงโทษก็เพราะว่ามีคนหนึ่งไปกระทำผิดงั้นคนอื่นต้องถูกลงโทษไปด้วยอันนี้มันขัดหลักนิติธรรมชัดเจนอันนี้ต้องแก้ไขนะครับ
ครับ ครับ
ประเด็นต่อมาก็คืออย่างอีกอีกที่ชัดเจนอย่างรัฐธรรมนูญในมาตราหกบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด กฎหมายอื่นใดจะขัดหรือแย้งไม่ได้ แต่มาตราสามศูนย์เก้าบอกว่าประกาศคำสั่งคณะประหารสมัยท่านพลเอกสนธิเนี่ยให้ชอบด้วยกฎหมายและชอบด้วยรัฐธรรมนูญหมด
ครับ
นั่นจะหมายความว่าเฉพาะประกาศคำสั่งของท่านพลเอกสนธิเนี่ยนะครับ แปลว่ามีเทียบเท่ารัฐธรรมนูญ
ครับ
กฎหมายอื่นนี้อาจจะถูกโต้แย้งรัฐธรรมนูญได้หมด แล้วยังไกลกว่านั้นอีกบอกว่าการดำเนินการการกระทำทั้งหลายตามประกาศคำสั่งเหล่านั้นเนี่ยก็ให้ถือว่าชอบด้วยกฎหมายและชอบรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน
ครับ
ดังนั้นถ้าองค์กรบางองค์กรไปแกล้งใครเขาเข้าเนี่ย นะฮะก็แปลว่าการแกล้งนั้นเป็นการชอบด้วยกฎหมายและชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่มันทำให้เกิดสองมาตรฐานหรือมันเกิดข้อขัดแย้งในตัวมันเอง
อืม ครับครับ
อันต่อมาก็คือจะมี บุคคลซึ่งได้รับการแต่งตั้งตอนสมัยการยึดอำนาจอย่างเช่น กรรมการปปชเนี่ย
พวกองค์กรอิสระทั้งหลายใช่ไหม
อ่าก็มีปปชเนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
ได้รับการแต่งตั้งโดยไม่ได้รับการโปรดเกล้า นะฮะก็ตั้งแต่ตั้งแต่รัฐประหารมาสักไม่กี่เดือนนั่นนะครับเดิมเขามีอยู่แล้วพอยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปี
ครับ
สี่สิบ ทิ้ง นะฮะแล้วก็ออกคำสั่งคณะประหารออกประกาศเนี่ยแก้กฎหมายปปชในเรื่องของการได้มาซึ่งกรรมการก็คือคณะประหารตั้งเองละ
ครับ
ตั้งไปเก้าท่าน ก็เดี๋ยวนี้เขาจะเหลือประมาณหกท่านมั้งนอกนั้นก็เกษียณไปบ้างอะไรไปบ้าง
ครับ
จากนั้นเราจะเห็นว่าการให้มีวุฒิสภาวุฒิสมาชิกส่วนหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบสามท่านซึ่งมาจากการสรรหา
อืม ครับ
ก็ไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยแล้วถามว่าท่านมาได้ยังไงก็มาจากคนเจ็ดคนมาเลือก
อืม ครับ
นั่นก็คือมี อะไรประธานศาลรัฐธรรมนูญ มีประธานกกตประธานปปชประธานผู้ตรวจการแผ่นดินประธานตรวจเงินแผ่นดิน
ครับ
แล้วก็ศาลฎีกาอีกหนึ่งท่านศาลปกครองสูงสุดอีกหนึ่งท่านเจ็ดคนนี้ก็มาเลือกสมาชิกวุฒิสภา
อืม ครับ
แล้วพอมีวุฒิสภาเวลาจะให้ความเห็นชอบก็ให้ความเห็นชอบประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานกกตปปชอะไร
อืม ครับ
คตงนี้เป็นต้นเนี่ยนะก็จะเป็นวนกันอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมองว่าหลายๆกฎกติกาที่มาจากรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นำมาซึ่งเรื่องของความเป็นประชาธิปไตย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยพยายามจะแก้ไขในแต่ละประเด็นอย่างที่อาจารย์ว่ามา แต่ก็ถูกต่อต้านตลอด ถูกคัดค้านตลอด และมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตลอดเวลา อันนี้จะทำอย่างไร สุดท้ายมันก็แก้ไม่ได้หรือเปล่าอาจารย์
คืออย่างนี้ครับก็ เขาหาเสียงเลือกตั้งมาเนี่ยเขาก็บอกประชาชนว่าถ้าเขาได้รับเลือกมาเขาจะไปแก้รัฐธรรมนูญนะเพราะเห็นรัฐธรรมนูญอันเนี้ย
ครับ
มันที่มามันไม่ชอบธรรมนะฮะแล้วก็มีหลายบทมาตราที่มันไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่ไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย แต่เขาก็ไม่ได้เจาะจงจะไปแก้อันไหน เป็นรายละเอียด
ครับ
เขาก็เสนอว่าให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาประชาชนเลือกมาเจ็ดสิบเจ็ดคนจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอีกยี่สิบสองคนรัฐสภาเลือกจากนักวิชาการเนี่ยนะครับผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วเก้าสิบเก้าคนเนี่ยก็ไปยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นฉบับประชาชนยกร่างเสร็จแล้วไปถามประชาชนเลยว่าเอาไหม นะฮะก็มีการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่เราทราบมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วศาลก็เคยมีคำสั่งห้ามสภาพิจารณาเรื่องนี้จนกว่าศาลจะตัดสิน ต่อมาศาลก็มีคำวินิจฉัยก็ก็ไม่ได้บอกว่า เดินหน้าต่อไม่ได้นะฮะแต่ทางพรรคเองหรือพรรคร่วมรัฐบาลก็เห็นว่าถ้าหากเกิดความเข้าใจยังไม่ดีเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวเกิดความวุ่นวายต่างๆก็ชะลอไว้ก่อนขณะเดียวกันศาลก็บอกในคำวินิจฉัยเองบอกว่าแต่ถ้าจะแก้เป็นรายมาตราก็เป็นอำนาจของสภาที่จะทำได้
ครับ
เขาก็มาแก้เป็นรายมาตราก็คือมาตราที่หกสิบแปดบวกกับสองสามเจ็ดที่ว่ามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่งเป็นเรื่องการทำสนธิสัญญากับต่างประเทศให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นและอีกมาตราคือที่มาของวุฒิสภาว่าต่อไปนี้ให้มีวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งทั้งหมดสองร้อยคน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่ามีหนึ่งร้อยห้าสิบ นะเจ็ดสิบเจ็ดมาจากเลือกตั้งอีกเจ็ดสิบสามมาจากสรรหาแล้วก็มีประเด็นตรงนี้
ครับ อืม
ประเด็นเรื่องที่เข้ามาสู่การพิจารณาของรัฐสภาก่อนก็คือกรณีที่มาของวุฒิสภา
ครับ
นะก็ทราบว่าก็ไปก็ไปร้องศาลอีก
อ่ายื่นของศาลรัฐธรรมนูญ
ผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ยการไปร้องศาลเนี่ยถ้าความเห็นผมหรือนักกฎหมายหลายท่านเห็นว่าศาลรับไม่ได้เลย เพราะเขาไปร้องตามมาตราหกสิบแปด
ครับ
ซึ่งมาตราหกสิบแปดนั้นบอกว่าบุคคลจะใช้สิทธิและเสรีภาพเนี่ย ตามรัฐธรรมนูญนะฮะ
ครับ
ไป ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้เอาเอาสั้นๆเงี้ยนะครับ
อืมอันนี้ตรงนี้ครับ
ปัญหาก็คือว่าการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติในการตรากฎหมายเนี่ย ซึ่งก็มีตั้งแต่ออกกฎหมายธรรมดาออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะฮะให้ความเห็นชอบพระกำหนดหรือการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มันเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพหรือเปล่า
อืม
นะซึ่งผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยมันเขาทำหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
ครับ
ถ้าอย่างนั้นศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีเนี่ยถือเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเหมือนกันใช่ไหม
อืม
ถ้าจะตัดสินคดีอะไรแล้วเห็นว่าการตัดสินคดีจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองเนี่ย
ครับ
ก็แปลว่าท่านต้องตัดสินคดีตัวเองดิถ้าคนไปร้องท่านซึ่งเคยมีคนไปร้องนะฮะแล้วท่านก็ยกไป
อาครับ อืม
มันก็จะเป็นไปไม่ได้ด้วยตัวมันเอง
ครับ ครับ
นะฮะศาลจะตัดสินคดี สภาจะทำหน้าที่ตรากฎหมายต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพมันเป็นเรื่องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนด
อืม ครับ ครับ ตามรัฐธรรมนูญ
งั้นถ้าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเรื่องนี้มาเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากเลย
อา
ไม่มีอำนาจไปรับซึ่ง
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยเนี่ยก็บอกว่าไม่อยู่อำนาจศาลที่จะไปรับได้ครับ
ครับ อืมครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกลุ่มที่คัดค้านว่าการแก้รัฐธรรมนูญโดยเฉพาะเรื่องของที่มาหรือว่าการให้มีการเลือกตั้งสวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการเข้าไปทำลายกลไกของการถ่วงดุลของการตรวจสอบอำนาจรัฐ เพราะว่ามาจากการเลือกตั้ง เพราะงั้นเนี่ยอาจจะมีการ เอ่อ ฮั้วกันหรืออาจจะมาจากพรรคการเมืองที่มีฐานเสียงเดียวกัน อันนี้ก็ตรวจสอบไม่ได้
คือผมเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันครับว่าประเด็นเนี่ย ช่องที่ไปศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเลยต้องอาศัยช่องมาตราหกสิบแปดเนี่ย ก็คือหาว่าการตรากฎหมาย
ครับ
หาว่าการพิจารณากฎหมายของสภาเป็นการล้มล้างการปกครอง
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้จะไปหาช่องเพื่ออธิบายตรงนี้ก็ไปดูในในคำปรารภของรัฐธรรมนูญว่าต้องมีดุลยภาพซึ่งเขาเขียนอย่างนี้มาหลายฉบับแต่อาจจะไม่ถ้อยคำอาจจะไม่ตรงกันนัก ดุลยภาพที่ว่าเนี่ยหมายถึง การมีอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการที่ถ่วงดุลกันอย่างเหมาะสมที่เรียกว่า check and balance ตรวจสอบกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มีองค์กรอิสระด้วยเนี่ยนะครับก็คือนอกจากศาลองค์กรอิสระฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารก็มีการถ่วงดุลซึ่งกันและกันแต่จริงๆแล้วการถ่วงดุลหลักเนี่ยก็คือเป็นการถ่วงดุลโดยศาลเนี่ยเป็นผู้ที่ตรวจสอบฝ่ายบริหาร
อืม ครับ ครับ
ฝ่ายนิติบัญญัติก็ตรวจสอบฝ่ายบริหาร
อือฮึ
และศาลเองก็อาจจะตรวจสอบฝ่ายนิติบัญญัติได้ด้วยเช่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ถ้ามีปัญหาว่ากฎหมายขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ รัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบได้
อืม
มีปัญหาว่าการตราพระราชกำหนดเข้าเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบได้แต่ถ้าตรารัฐธรรมนูญเองไม่มีประเด็นที่รัฐธรรมนูญจะไปขัดรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ อืม ครับ
มีกรณีเดียวที่รัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งเนี่ย
อืม
ในเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเขาห้ามไว้คือห้ามแก้รูปแบบการปกครองที่มีประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย
ครับ ครับ
กับรูปของรัฐเท่านั้น ถ้าคุณไปแก้ตรงนี้จึงจะถือว่าขัดรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไปบอกว่าให้วุฒิมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด นะฮะแปลว่าเสียดุลยภาพแปลว่าขัดรัฐธรรมนูญนี่มัน
เป็น เป็นการล้มล้างรูปแบบการปกครอง
ไปกันใหญ่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับส่วนในประเด็นสภาผัวสภาเมีย
อาครับ อา
พี่น้องอะไรต่างๆเนี่ย
เอื้อประโยชน์กัน
คือเอื้อประโยชน์เนี่ยต้องดูถ้าอย่างนั้นเราย้อนกลับว่า
ครับ
สว ที่ไปร้องเนี่ยว่าการแก้ให้มีสวเลือกตั้งเนี่ยเป็นการขัดรัฐธรรมนูญเป็นการเอื้อประโยชน์กัน
ทับซ้อนนะฮะ
แล้วสวสรรหาไปร้องเพื่อตัวเองอยู่เนี่ยอย่างนี้เอื้อประโยชน์ให้ตัวเองไหมคือไปตอบเป็นคำถามนี้คงไม่ได้นะมันก็ต้องดูที่ความเหมาะสมต่างๆ
อืม อืมอืม ครับ อาจารย์เองในด้วยในมุมมองทางกฎหมายก็ส่วนหนึ่งมุมมองของทางรัฐศาสตร์ส่วนหนึ่งการที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารหรืออำนาจรัฐฝ่ายบริหารเนี่ยควรจะมาจากการเลือกตั้งไหมครับในในในการเมืองของประเทศเรา
คือ ถ้าต้องตั้งหลักก่อนว่าถ้าเราถือว่าอำนาจเป็นของประชาชน
ครับ
นะครับแล้วเราเชื่อว่าประชาชนนั้นเขาไม่ได้โง่
อืม
เขามีการเรียนรู้เขาตัดสินใจได้เขาตัดสินใจทุกคนมีการตัดสินใจผิดบ้างถูกบ้าง
ครับ
ถ้าผิดเขาก็แก้ไขใหม่นี่เป็นเรื่องมนุษย์ปกติ
อืม อืม
ถ้าเราเชื่อในหลักอันนี้ ทุกอย่างก็ต้องไปสู่ตัวนั้นยกเว้นศาลเนี่ยคงจะมาจากการเลือกตั้งคงไม่เหมาะ
อืม ครับ
อย่างศาลปกครองเนี่ยคนจะเป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุด คนจะเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะครับต้องผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภา
ครับ
นะฮะอย่างยกตัวอย่างเป็นอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เรายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับถามว่าตรวจสอบถ่วงดุลทำไมท่านไม่เสนอรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องของการแสดงทรัพย์สินสสสวคำตรีเนี่ยนะครับต้องแสดงทรัพย์สินต่อสาธารณะทั้งหมดที่เราต้องได้รู้ว่าใครมีทรัพย์สินเท่าไหร่
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่คนตรวจสอบเขาเนี่ยองค์กรอิสระทั้งหมดเนี่ยนะครับแม้แต่ศาลเนี่ยไม่ต้องแสดงต่อสาธารณะเลยนะฮะ
อืมครับ
อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าได้ดุลยภาพไหม
อืม
ถ้าถ้าบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าอันนี้แปลว่าล้มล้างการปกครองหรือเปล่ามันคงไม่ใช่
อืมอืม
มันก็อยู่ที่ว่าความเหมาะสมหรือบางทีมันอาจจะต้องปรับปรุงกันต่อไปเท่านั้นเอง
ครับ อืมอืม ครับครับ กลุ่มที่ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญก็มองว่าการให้มีการเลือกตั้งสวเนี่ยจะนำมาซึ่งการจะทำให้ระบบองค์กรอิสระทั้งทั้งหลายที่มีเนี่ยนะทำงานไม่ได้หรืออาจจะสุดท้ายแล้วจะมีการไปครอบงำแทรกแซงองค์กรอิสระถ้าหากว่าให้สวมาจากการเลือกตั้ง
ไอ้นี่ก็จินตนาการเอาทั้งนั้น
ครับ
นะครับ แล้วทุกวันนี้แหละฮะอย่างสมมติว่าปปชเนี่ยมาจากการ เรียกว่าเกินครึ่งมาจากการแต่งตั้งของรัฐประหารเนี่ยที่เพิ่งจะ
ครับ
ถดถอยไปบ้างบางคนเนี่ยนะฮะ
อะฮะ
อันนี้ก็แปลว่าที่ผ่านมานี่ก็แปลว่า เป็นเครื่องมือคณะประหารใช่ไหม
อืม
ผมว่าเขาจะมาจากไหนเนี่ยนะครับ ไม่สำคัญหรอกแต่สำคัญที่ว่าต้องทำหน้าที่อย่างที่พึงกระทำ
ครับ อืม
ต้องทำหน้าที่อย่างอิสระจากไม่มีอคติ
ครับ อืม
นะฮะแต่ถ้าจะมาในฝ่ายนิติบัญญัติแล้วเนี่ยมันควรจะมาจากประชาชน
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นศาลเป็นอิสระเนี่ยไม่ต้องมาจากเลือกตั้งของประชาชนหรอก
ครับ อืม
ถ้าคนดีๆเนี่ย นะฮะแล้วมีใจเป็นกลางเป็นอิสระผมว่า วุฒิสภาเขาก็อยากเลือกเขาคงไม่อยากเลือกใครที่เห็นโผล่ขึ้นมาก็เป็นทางใดทางหนึ่งเพราะมัน
ครับ อือฮึ
ผมเป็นใครคงไม่อยากได้อย่างนั้นเพราะยังไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าเลือกคนที่เขากลางๆ
ครับ อืม
ที่เขามีใจเป็นธรรม
ครับ
นะฮะที่เขาพิสูจน์เห็นชัดเจนอย่างนี้ไม่มีอคติเนี่ย
อืม
มันก็ดีต่อทุกฝ่าย
อืม
ถูกไหมฮะเราเองเราก็อยากเห็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
คือต้องเชื่อในสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าเราไม่เชื่อเรามองว่าเฉพาะพวกข้าพเจ้าเท่านั้นที่จะเลือกคนได้ดีพวกคนอื่นที่จะเลือกคนได้ไม่ดีหมดผมว่าอีกประเด็นหนึ่งบอกว่าสภาผัวสภาเมียอะไรอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ อาครับ ครับ อา
ก็ฝ่ายหนึ่งอ้างว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรอง
ครับ
ถูกไหมฮะ เขาก็มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งได้แต่พอไปเป็นสามีภรรยากันบอกว่า อย่างนี้ประโยชน์ทับซ้อนเลือกไม่ได้
อืม ครับ
แล้วโอกาสเกิดมันก็น้อยมากนี่พูดตรงๆนะครับมันผมว่ามัน
อืมครับ แต่
คือมันจุกจิกจนกระทั่งแบบ
ครับ แต่ว่าการเลือกตั้งสวเนี่ยหลายคนก็วิเคราะห์ว่าสุดท้ายก็มาจากฐานเสียงของพรรคการเมืองอยู่ดีทีนี้เมื่อมาจากฐานเสียงของพรรคการเมืองมันก็แยกไม่ออกระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายตรวจสอบมันจะทำให้การ
ก็ถามว่า สรรหามาจากอะไรอะฮะ
อืม
ก็ที่ผมเรียนแล้วก็มาจากคนเจ็ดคนนะครับนั่นถามว่าระหว่างคนเจ็ดคนตั้งเนี่ยกับคนทั้งประเทศ
ครับ อืม อืม
หลายๆเขตเลือกตั้งเขาเลือกเนี่ยเราเลือกอันไหนต้องตอบวันนี้กัน
ครับ อืม
รู้ได้ไงว่าคนเจ็ดคนเนี่ย นี่นี่พูดแบบหลักการก่อนนะจะเขาจะไม่มีไม่มีธงไม่มีการฝากกัน
ครับ ครับ อืม
รู้ได้ไงว่าการเลือก คนจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะไม่มีการฝากกัน
ครับ
จะไม่มีการแบบล็อบบี้กัน
อืม ครับ
เราทราบได้ยังไงฮะแต่กับประชาชนเนี่ยมันยากนะจะไปล็อบบี้ประชาชนทีเป็นแสนๆเนี่ยมันไม่ง่ายนะฮะ
อืม อืม ครับ ครับอืม
ต่อให้พรรคการเมืองไปช่วยแต่ถ้าคนนั้นไม่ใช่คนดีเนี่ย
ครับ
ถามว่าประชาชนจะจะเลือกแหละฮะดีไม่ดีส่งไปก็แพ้อีกฝ่ายหนึ่ง
อืม อาครับ
เราเห็นสสนี่เยอะแยะพอพรรคการเมืองทำงานไม่ได้ดีระดับหนึ่งเนี่ยแม้แต่เขตที่ตัวชนะมาต่อเนื่องก็อาจจะแพ้ได้
ครับ
นี่คือประชาชน
อืม
แต่คนที่ไม่ได้เป็นประชาชนเนี่ยที่อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่แบบคงทนเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาไบแอสจะแก้ยังไง
อืมครับ
ถูกไหมครับ
ทีนี้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็บอกว่าถึงแม้ว่าทางฝั่งรัฐบาลเองก็พยายามที่จะ ทำอะไรล่ะแก้ปัญหาเรื่องของการที่จะไม่ให้มีเรื่องของผลพวงการทำรัฐประหารที่ผ่านมาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่จะเป็นการลดผลพวงอันนั้นแต่ว่ากลุ่มที่ต่อต้านหรือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่เนี่ย วิกฤตการเมืองรอบใหม่จะเกิดขึ้นแน่ๆอันนี้อันนี้จะถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไร
ก็ก็เพราะว่าเราไม่พยายามอยู่ในระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยนั่นนะครับประการแรกมันก็คือต้อง
ครับ
ยึดกติกา
ครับ
นะฮะก็ถือต้องก็ใครชนะเลือกตั้ง ถ้าได้คือรวบรวมเสียงได้มากที่สุดนี่พูดถึงว่าไม่ได้พรรคเดียวนะคนนั้นก็เป็นรัฐบาล
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งฝ่ายค้านเองก็ผ่านสภาวะนี้มาก่อน
ครับ
เพียงแต่ว่าในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ปัจจุบันได้เสียงข้างมากที่สุด
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
และก็เกินครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็เหมือนรัฐบาลพรรคไทยรักไทย
อืม
ซึ่งได้เสียงข้างมากแล้วก็เกินครึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็มีปรากฏการณ์แค่นี้เท่านั้นเองไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นเผด็จการรัฐสภาหรือเป็นอะไร
อืม
วันนี้รัฐบาลในขณะได้เสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยยังทำอะไรไม่สำเร็จสักเรื่องหนึ่งเนี่ย
อืม
เห็นภาพไหมครับ
ครับครับ
นะฮะแล้ว
แล้วครับ
ไป สัญญากับประชาชนว่าจะไปทำออกนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าจะทำไม่ได้เลย
อา ครับ ครับถ้าอย่างนั้นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะสามารถที่จะ ก็เรียกนะกำจัดมรดกแห่งการทำรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า สำเร็จไหมฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็ยังก็พยายามทำแต่พยายามในทำในกรอบของรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ค่อยจะเป็นธรรมกับเราด้วยซ้ำไปนะแต่ก็ต้องเคารพอันนี้เพราะถ้าเราไม่ยึดตามอันนี้มันก็ไม่สันติสุข
ครับ อือฮึ อื
ถูกไหมครับไม่งั้นก็ต้องไปจับอาวุธต่อสู้กันเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ อือฮึ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเสียเปรียบ นะฮะแล้วก็ไม่เป็นธรรมหลายเรื่องแต่ก็ยังยอมอยู่ในบริบทนี้หวังว่าโดยอาศัยรัฐธรรมนูญนี้เองก็จะได้ค่อยๆแก้ไขประเด็นที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นธรรมค่อยๆไปทีละประเด็นประเด็นไป
ครับ อืม
กติกาก็จะดีขึ้นเมื่อทุกคนมายึดกติกาที่เราคิดว่ามันชอบธรรมขึ้นมันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเป็นธรรมมากขึ้นเนี่ย
ครับ
สันติสุขมันน่าจะ
อืม
มองเห็นได้ก็พยายามเนี่ยพยายามทุกอย่างพยายามอธิบายพยายามทำให้คนเห็นว่าต้องเดินบนวิถีนี้ร่วมกันนะ
ครับ ครับ อืมอืมครับถ้างั้นรัฐบาลเพื่อไทยมองว่าการตรวจสอบอำนาจรัฐที่มาจากการเลือกตั้งด้วยเสียงข้างมากเนี่ยกลไกการตรวจสอบมันมันควรจะเป็นอย่างไรฮะถ้าอย่างนั้น
คือในสมัยอดีตเนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อนที่ระบบของสื่อมวลชนจะแบบมีมี power มาก
ครับ
ก่อนที่ระบบ อะไรเรียกอะไรฮะ คอมพิวเตอร์ระบบไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับจะมี
อา ครับอะฮะ
power มากๆเนี่ยนะครับ
เทคโนโลยีการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยนะครับ
หากการสื่อสารทั้งหลายแหล่เนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับ
มันสำคัญมากเลยเสียงข้างมากเสียงข้างมากก็ถูกตรวจสอบโดยเสียงข้างน้อย
อืม ครับ
แต่วันนี้ผมถามรัฐบาลถูกตรวจสอบโดยเสียงข้างน้อย มากกว่าหรือการตรวจสอบโดยสื่อและประชาชนโดยทั่วไปมากกว่า
ครับ
ผมว่าประการหลังนี้เยอะกว่ามากแล้ว
อืมครับ
แล้วรัฐธรรมนูญเองก็ยอมรับการมีส่วนร่วมของประชาชนในความหลากหลาย
อืม
แม้แต่เด็กสตรีคนพิการ
ครับ
ก็ต้องมีสัดส่วนแม้แต่ในร่างกฎหมายที่อยู่ข้องกับเขาเห็นไหมว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนที่เสียงข้างมากแล้วแบบจะเอาตามใจชอบมันทำไม่ได้
อือฮึ อืม
ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า พอเสียงข้างมากทำอะไรไม่ค่อยได้
ครับ
กลายเป็นเสียงข้างน้อยเนี่ยนะฮะ ครอบงำด้วยซ้ำไป
อืม
เหมือนอย่างกกตสมัยก่อนเนี่ยนะครับจะให้ใบแดงใครเนี่ย
ครับ
ต้องห้าคนเป็นเอกฉันท์ สี่คนเห็นว่าในกอต้องได้ใบแดงอีกคนบอกไม่ต้องได้ก็แปลว่าเอาตามในกอเอาหนึ่งคนนะกลายเป็นกลายเป็นเผด็จการของเสียงข้างน้อยฮะ
ครับ ครับ
งั้นเราต้องระวังคือทุกอย่างมันต้องมีดุลยภาพที่เราพูดกันเนี่ยครับ
ครับครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยยื่นไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ <coughs> ตีความทีนี้ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญเกิดมีการตีความออกมาลักษณะที่บอกนี่เป็นการขัดรัฐธรรมนูญเป็นการที่จะไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการถ่วงดุลของการปกครองของประเทศ
ครับ มันก็ยุ่งคือผมเรียนว่าบ้านเมืองเนี่ยมันจะยุ่งหรือไม่ยุ่งเนี่ยจะสันติสุขหรือไม่ขึ้นอยู่กับไม่กี่องค์กรนะหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อไทยจะทำไงต่อ ครับ
ถ้าทำหน้าที่อย่างเป็นกลางเป็นธรรม
อืม
ยึดรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะแม้แต่ฉบับนี้เองเนี่ยว่าอะไรอยู่ในอำนาจอะไรไม่อยู่ในอำนาจตัวเองให้ชัดเจนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เบาละสอง
ครับ
ปปชต้องเป็นธรรม นะฮะคือถ้า ถ้าเป็นมรดกของรัฐประหารถ้าใคร
ครับ
เป็นพวกทักษิณนี่ต้องโดนถ้าใครเป็นพวกทักษิณก็ยังยังยังดูก่อนสมมติอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่เป็นธรรม
อืม ครับ
ไหนจะผู้ตรวจการแผ่นดินอีก
อืม
นะครับ รัฐบาลทำอะไรเดี๋ยวก็ผิดจริยธรรมหมด นะฮะตั้งรัฐมนตรีที่มีคดีก็บอกว่าผิดจริยธรรมแต่ยังไม่ร้ายแรงแต่รัฐธรรมนูญบอกว่าคนที่เขาถูกคดีให้สันนิษฐานผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะถูกตัดสิน
ครับ อืม
ถึงที่สุดว่าเขาผิด
ครับ
แต่ก็ผิดจริยธรรมไปแล้ว นะถ้าผิดจริยธรรมร้ายแรงนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อีกนะฮะ
อืมครับ
ไหนจะอีกล่ะมัน สรุปแล้วถ้าองค์กรเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญปปชกกตนะผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะฮะทำหน้าที่อย่างเป็นกลางเป็นธรรมเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าทุกคนก็จะอยู่ในกรอบหมดละ
อา
มันออกนอกกรอบไม่ได้
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติไม่เป็นเช่นนั้น
อืม
ยังเป็นมรดกของการรัฐประหารอย่างเงี้ย
ครับ
มันยุ่งแน่นอนเพราะว่าคนก็รู้สึกว่าอย่างนี้ไม่เป็นธรรมกับเขาเขาก็เขาก็เขาก็ไม่ยอมรับ
อืม ครับ อืม ครับครับ
แต่ถ้าเราเป็นธรรมปั๊บมีเหตุมีผลมันก็จบ
อืมครับ อย่าง อย่างพรรคฝ่ายค้านหรือว่ากลุ่มที่อาจจะต่อต้านรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยก็มองว่าวิกฤตของปัญหาบ้านเมืองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่า มันจะมีหรือไม่อย่างไร ก็อยู่ที่รัฐบาลเองนะครับ แล้วก็เหมือนกันฮะ อย่างที่วันนี้ท่านพลเอกสนธิบุญยกรินทร์อดีตประธานคมชเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลสร้างความพอใจให้กับประชาชนส่วนใหญ่ ให้ประชาชนมีความพึงพอใจในการบริหารประเทศของรัฐบาลเนี่ย รัฐประหารก็ไม่เกิด งั้นถึงตอนนี้ท่านประเมินอย่างไรว่า
ก็ก็ตอนรัฐประหารคุณทักษิณคุณทักษิณก็ได้รับความพึงพอใจมากนะก็รัฐประหารเกิดนะ
อ่าฮะ
ก็เขาก็ได้เลือกจากประชาชนส่วนใหญ่อยู่เวลานั้นนะแล้วเลือกใหม่เขาก็ชนะอีก
ครับ อืม
ก็ประชาชนส่วนใหญ่พึงพอใจฮะแต่แต่ถูกรัฐประหาร
ครับ อ่า
มันอธิบายอย่างนี้ไม่ได้มันมันปัจจัยมันหลากหลาย
อ่า ครับแต่ว่าถ้าประเมินว่า สอง ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนส่วนใหญ่ไหมครับ
ถ้าถามผมนะครับผมว่าก็มีหลายโครงการที่ผมคิดว่าประสบความสำเร็จแต่ขณะเดียวกันอีกหลายโครงการก็ยังต้องใช้เวลา
ครับ อืม ครับ
หรือสิ่งที่พยายามจะสร้างความพึงพอใจด้วยการแก้กฎกติกาที่ไม่ถูกต้องทั้งหลายเพื่อให้มันเป็นธรรมเป็นชอบธรรมมากขึ้นผมบอกอันนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จทำไม่สำเร็จไม่ใช่ว่าไม่อยากจะทำ
อือฮึ อืม ครับ
ทำจนไม่รู้จะหมุนไปทางไหนละ
ครับ
มันก็ถูกถูกบล็อกหมดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
งั้นจริงๆแล้วสังคมมันต้องช่วยกันคือต้องเชื่อว่าถ้าเขาทำไม่ดีประชาชนจะไม่เลือกเขา
อืม อือฮึ ครับ
แล้วเราก็ไปบอกประชาชนว่าเราทำได้ดีกว่าอย่างไร
อืม
ถ้าเราอยู่ในบริบทอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
บ้านเมืองมันไม่มันไม่ทะเลาะกันคือทะเลาะแล้วมันจบตามระบบ
อืม อืม
แต่ทะเลาะแล้วไม่จบตามระบบมันไม่มีที่สิ้นสุดนะ
ครับครับ ซึ่ง ซึ่งก็มีคำแนะนำเหมือนกัน บอกว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่ต้องการให้สังคมมีความขัดแย้งหรือมีการทะเลาะกันเนี่ย ก็อย่าไปแตะในเรื่องที่มันเป็นการเมืองแก้รัฐธรรมนูญก็ยัง
ก็ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วจะไปทำอะไรฮะเพราะว่าจะออกนี่ออกกฎหมายสองล้านล้านก็บอกจะขัดรัฐธรรมนูญ
ครับ
กฎหมายวิธีกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งไม่เคยมีปัญหาขัดรัฐธรรมนูญก็บอกขัดรัฐธรรมนูญเพราะให้องค์กรอิสระให้ศาลให้เงินไม่พอ
ครับ
ความจริงก็ให้เงินเพิ่มกว่าเดิมอะแต่ไม่พอตามที่เขาต้องการก็เลยบอกขัดรัฐธรรมนูญอีกละก็เราจะอยู่ยังไงฮะเนี่ย
อื ม อืม ครับ
นี่ขนาดเรื่องปกติหมดแล้วนะเรื่องเงิน
ครับ
สามจุดห้า แสนล้านบริหารน้ำนะฮะ
อืม
ศาลปกครองก็มีคำสั่งชั่วคราวอีก
ครับ ครับ
นะฮะบอกว่าไม่ได้ต้องงั้นงี้อีกก่อนอีก
อืม
ก็เลยเรื่องใหญ่ๆที่ต้องการจะทำให้ประชาชนพึงพอใจยังไม่ได้ทำเลยฮะเนี่ย
อืม ครับ ทั้งนั้นสุดท้ายคิดว่าจะสามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้กลไกของบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยได้มากแค่ไหนสุดท้ายของ
ของทางผมว่าของพรรคหรือของอย่างผมสมาชิกก็พยายามอธิบายเท่าที่เราทำได้แต่ผมว่าสื่อต้องช่วยแล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยวางใจเป็นกลางเป็นธรรม
รัฐบาล ครับ อืม
เชื่อในประชาชนนะครับว่าเขาไม่โง่หรอก
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ดีเขาไม่เลือกเองอย่าไปห่วงเลย
อืม อืม
นะครับเหมือนผู้ว่ากทมเนี่ยดีไม่ดีก็ไม่ทราบแต่เราก็แพ้
ครับ อืม
เขตดอนเมืองเราก็แพ้
อืม
มันก็มันก็เกิดขึ้นได้ถ้าต้องเชื่อในอันนี้เลยฮะ
ครับ อืม
แต่ไม่แน่เราอาจจะกลับมาชนะใหม่ก็ได้ถ้าเราทำดีขึ้น
ครับ
หรือหรืออีกฝ่ายหนึ่งทำแย่ลง
อืม ครับ
ผมว่าคนคนเขาพัฒนาไม่เป็นไร
อืม ครับครับ
นะครับ
เอาละครับ ขอบคุณอาจารย์มากที่ร่วมรายการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์โภคินพลกุล ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ